สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ หน่วย บ้านกร่างแคมป์นะครับก็เป็น หน่วยที่ขึ้นตรงกับ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับวันนี้ได้เข้ามานอนเนี่ยเข้ามาเกือบเกือบแทบไม่ทันเหลืออีกห้านาทีเพราะจริงๆแล้วที่นี่เขาปิด ห้าโมง ก็เลยเข้ามาเป็นวินาทีสุดท้ายเลย <laughs> ก็เลยเดินทางเข้ามาอยู่ได้ตอนนี้ผมมาพักอยู่ใน สถานที่กางเต็นท์นะครับของทาง บ้านกร่างแคมป์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะครับอยู่ท่ามกลาง ป่าเลยนะครับข้างล่างนั้นเป็นน้ำตกนะครับตอนนี้ผมมาตั้งแคมป์อยู่บนนี้ นะครับก็จะมีมาเพื่อนมีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยนี่เขาเป็นรถแบบโฟร์วีลนะครับ แล้วก็ตรงนู้นเป็นลานกลางกลางเต็นท์นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวประกันเต็นท์กันเยอะนะครับ อันนี้ก็เลยต้องขึ้นมาทำอาหารข้างบนขี้เกียจยกลงไปเพราะว่ามันหนัก ก็เลยขึ้นมาทำข้างบนกำลังจะหุงข้าวครับ ตอนนี้ เตรียมเตรียมอาหารก่อน ตอนนี้กำลังเตรียมอาหารอยู่อ่ะ เอาข้าวมาแล้วจะหุงข้าว เราจะหุงข้าวด้วย เตาแก๊ส หนึ่ง น้ำเปล่าครับเข้าไป อันนี้หุงแบบแบบดงนะครับต้องใช้น้ำเยอะหน่อย ก็น้ำได้มาจากปั๊มแก๊สก็เลยเอามาหุงข้าว น่าจะประมาณสามขวดครับ อืม น่าจะได้แล้วครับ โอเคกลับด้านเอาข้างนี้ เอาข้างนี้มาก่อน แก๊สไม่มี <laughs> แก๊สไปไหน อืมผมเอาแก๊สออกออกนอกนี่ผมเอาแก๊สออกมาแล้ว ไม่ติด มีวิธีเดียวก็คือ ปืนยิงอยู่ไหน ปืน โอ้น้ำมันเขินอีกแล้วน้ำมันหกอีกแล้ว เตานี้เป็นไรไม่รู้ ไฟขึ้นมา ไฟมันไม่ค่อยออก โอ้ยร้อน ขึ้นมาทำอาหารข้างบนครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว เขาก็เริ่มทำอาหารกินกันแล้ว เดี๋ยวให้ทางนู้นไป ดูบรรยากาศรอบๆก่อนดีกว่านะ ไปดูเขากางเต็นท์กันกลางค่ำกลางคืนก่อนนะ เดี๋ยวไม่ได้ ได้อยู่นะเราขออนุญาตเขาเพราะว่ามาสถานที่ท่องเที่ยวอย่างนี้นะ ก็ถ่ายกว้างๆไว้ก่อน นะพาพาไปดูก่อนได้ไหม นะ ได้ ไปถ่ายเป็นคลิปไว้ก่อนนะได้อยู่
นี่นะคะ จุดที่ไว้แวนจอดรถนะคะ เข้ามาปุ๊บ ก่อนจะถึงทางที่ขึ้นไป กางเต็นท์เราก็ได้มุมตรงนี้เลย เพราะว่าลานค่อนข้างกว้าง
พอไปหยิบหยิบหยิบ
และบริเวณที่เรากางเต็นท์ก็ มองลงไปนี่ค่ะ มุมสวยมากเลยเห็นไหมคะ อยู่ใกล้น้ำตกเลย อยู่ใกล้น้ำตกเลยค่ะ เด็กๆต้องชอบแน่ๆเลย อยู่จอดรถใกล้ทางลง เดินดูน้ำตกด้วย เห็นไหมล่ะ นี่สำหรับ ท่านนี้นะคะ เป็นเพื่อนบ้านเราค่ะ เพราะว่าไว้แวน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไว้แวนจอดอยู่ข้างๆกันเลยเห็นไหม ใกล้กันแค่นี้เอง ของเขาเท่มากเลยอะเป็นรถโฟร์วีล แล้วก็มี เต็นท์อยู่ด้านบนรถ นี่เห็นไหม สามารถปีนขึ้นไปนอนโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีตัวอะไรมารบกวน เพราะว่าอยู่สูงจากพื้นดินพอสมควร แล้วก็เต็นท์ก็แบบน่ารักน่ารักกำลังดี นอนสองท่านดีเลย สวัสดีค่ะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ กำลังทำอาหารอยู่เหรอคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห เป็นไงคะ
<chuckles>
น่ารักไหม เห็นไหมดูสิ มากันสองคน น่ารักน่ารัก
ค่ะ
แล้วก็มีอุปกรณ์ทั้งทำกับข้าว แล้วก็โต๊ะกินข้าวแบบปิกนิกปิกนิกน่ารักน่ารักอ่ะ
<chuckles>
เจ๋งมากเลย แล้วดู แล้วดูวิวนะ
อืม
คือจะบอกว่าค่าเข้าหลักร้อยแต่วิวหลักล้านนะจ๊ะ
ครับครับ
ถึงมีตังก็ซื้อไม่ได้นะ ดูสิ ดูสิ นั่งกินข้าวท่ามกลาง
ใช่ค่ะ ต้องเข้ามาหาเอง
น้ำตกค่ะ แล้วก็มีป่า เห็นด้วยไหมคะเนาะ
ห
เห็น
ค่าเข้า
เห็นด้วย
ด้วยครับเห็น
หลักร้อยแต่วิว
ค่ะ
ด้วยครับ
หลักล้านเลยเนาะ
ใช่ ได้บรรยากาศค่ะ
สุดยอดมากเลย แล้วแถมอากาศก็ดีดี
หนี หนีความวุ่นวายในเมืองครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ มาจากไหนกันเหรอคะ
<chuckles> มาจากจังหวัดนนท์ค่ะ
นนทบุรีใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็ สองสาม ครั้งค่ะ
มาสองสามครั้งแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
รู้สึกว่า
รอบก่อนมาดูผีเสื้อ
ผีเสื้อ
ใช่
แล้วคิดว่าหมดจากรอบนี้จะมีรอบต่อไปไหมคะ
ก็เรื่อย ๆ ค่ะ
มีแน่นอนใช่ไหมคะ
มีวันหยุดใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะนี่ให้ดูให้ดูเต็นท์อีกทีหนึ่ง
ครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
อยากอวดมาก อยากอวดมาก เรื่องเรื่องคืออยากมีอย่างนี้มั่ง ดูสิ มีติดติดไฟแสงสีด้วยอ่ะ กลางคืนจะเปิดดิสโก้เทคหรือเปล่าไม่รู้เราจะได้มาด้วย วอเอ๊ะวอเอ๊ะอะไรเงี้ย เห็นเขาวัยรุ่นเขาฮิตกันแล้วเกิน <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเต็นท์อื่นต่อเนาะ นี่เรามาดูนะคะ ตรงนี้พื้นที่ของบริเวณที่ให้กางเต็นท์ได้ของบ้านกร่างแคมป์นะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่น่าจะใหญ่ที่สุดนะคะของที่นี่ ก็คืออันนี้เน้นสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการจะจอดรถติดกับเต็นท์ ก็คือขนอุปกรณ์ต่างๆ ไปกางเต็นท์ที่สนามหญ้า อ่า อันนี้เหมาะสำหรับรถทั่วไปที่ไม่ใช่แบบไว้แวน เขาก็จะไปกางเต็นท์กันเห็นไหมคะ จะบอกว่าเราโชคดีมากเลยค่ะ วันนี้เรามาถึงในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระราชินี อุทยานแห่งชาติไม่เก็บค่าเข้าค่ะ ปกติต้องจ่ายคนละหนึ่งร้อยบาท วันนี้ฟรีค่ะ โชคดีมากเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ บริเวณเขาจะกว้างมากเลยอะ คือสามารถที่จะกางเต็นท์ได้แบบเป็นร้อยเต็นท์อะ อย่างด้านนี้เห็นไหมคะ ด้านนี้ค่อนข้างจะเป็นเต็นท์กลุ่มใหญ่ที่มากันเป็นครอบครัวใหญ่ อ่า เขาจะมีผ้าใบมากางแล้วก็ตั้งโต๊ะยาวทานข้าวกันรับประทานข้าวกันเป็นครอบครัว หกเจ็ดคนนั่งกันแบบว่าบรรยากาศดีดี เขาบอกว่าห้องน้ำสะดวกมาก มีหลายห้องแล้วหน้าห้องน้ำผีเสื้อเยอะมาก มากถึงมากที่สุด เมื่อกี้มามีผีเสื้อแบบโอ้โหเป็นเกือบจะร้อยตัวเลยมั้งตัวใหญ่ๆสวยๆ ไม่รู้มืดแล้ว เขาจะไปนอนกันหมดแล้วหรือเปล่า เพราะว่าตอนหกโมงมานี่เจอเยอะมาก เพราะว่าตอนนี้หายไปแล้ว ต้องมารอใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะผีเสื้อถึงจะมาแถวๆบริเวณเนี้ย เขาจะชอบความชุ่มชื้นไง มากันเต็มบริเวณนี้เลย อ่า ที่นี่นะคะก็เป็นร้านค้าสวัสดิการของบ้านกร่างแคมป์ในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ จะมีอาหารมีเครื่องดื่มของที่ระลึกโอ้เยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในร้านเขามีอะไรขายบ้าง แต่ตอนนี้เรามามืดไปหน่อยเขาจะเก็บร้านแล้วมั้งเนี่ย เพราะเรามามืดไปหน่อยนี่เป็นอุปกรณ์ดริปกาแฟชงกาแฟแน่เลยนะคะ แสดงว่าปกติตอนกลางวันนี่นักท่องเที่ยวเยอะแน่เลย ดูจากน่าจะขายดิบขายดีอุ้ยมีเงาะด้วยมีเงาะด้วย อ่าไม่รู้ว่าเงาะซื้อมาหรือเงาะเงาะป่า เงาะป่าเก็บที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลเจ้าของร้านอยู่ไหนคะ ถ้าเจ้าของร้านไม่มาเราจะขโมยของแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขออนุญาตขออนุญาตถ่ายนิดนึง ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
แต่มันไม่มีคนสัมภาษณ์เลยนะครับ ก็พูดได้
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเอาตามจริงเลยค่ะตรง
ก็ ช่วงเจ็ดโมงครับ
เจ็ดโมงเช้าถึงกี่โมงอะคะ
เจ็ดโมงก็ถึงหกโมง
หกโมงเย็นใช่ไหมคะ
ใช่หกโมงเย็นครับ
เปิดทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
ทุกวันเลยใช่ไหมคะบริการนักท่องเที่ยว
เพราะว่าที่นี่มันจะมีช่วงเวลาปิด
อ๋อ
ใช่ครับ
แสดงว่านักท่องเที่ยวที่แบบว่าอยากได้ธรรมชาติสัมผัสความลำบากนิดหน่อยแต่ไม่อยากลำบากเรื่องอาหารการกินมาที่นี่ได้เลย
ได้ครับได้
ขอแค่พกตังมาเนี่ยได้กินแน่นอนสะดวกสบายแน่นอน
ใช่ครับพกตามมา ครับ
อาหารมีทุกอย่างตามสั่งนี่เลยใช่ไหมคะ
ตามครับตามนี้เลยครับ
มีสเต็กด้วยเหรอ
สเต็กมีครับเนี่ยครับ
โอ้เลิศมากค่ะมีทั้งสเต็กมีทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็ได้ข่าวว่าที่เนี้ยเป็นต้นฉบับของหมีใช่ไหมคะน้องหมีที่ชอบมาแย่งไข่เจียวใช่ไหมคะที่เห็นในคลิปออกข่าวบ่อยๆ ใช่ไหมเห็นมีคนบอกว่าเมื่อกี้เขาเจอหมีกันหลายคนเลย
ใช่ครับ ก็เป็นเอ่อ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่ามันเป็นหมีเลี้ยงหรือว่าอะไรเขามาปล่อยตั้งแต่เล็กๆผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากสัมผัสเห็นหมีไหมเห็นหมีไหมแบบธรรมชาตินะคะต้องมาที่นี่ถ้าอยู่ข้างล่างแก่งกระจานข้างล่างจะไม่ได้เห็นนะคะต้องขึ้นมาที่บ้านกร่างแคมป์นะคะแล้วคุณอาจจะได้เจอเพราะเมื่อกี้เต้นข้างๆเขาบอกว่าเขาก็มาตอนช่วงบ่ายเขาก็เจอ เอ้ย
เมาหลายรอบแล้วมันนะ
แฟนๆไม่น่าเชื่อไปเขาใหญ่เจอกวางกลับมาแก่งกระจานบ้านกร่างแคมป์เจอหมีค่ะ พี่หมีตัวเป็นๆจะเห็นไหมเนี่ยมันมืดเนาะ เห็นไหมเห็นไหม นี่เขากำลังอร่อยอร่อยกับของกินเขาชอบหาอะไรกินแบบ โดยเฉพาะของมัน เศษข้าวเศษอาหารแล้วก็พวกน้ำมันพืชเขาจะชอบมากเป็นพิเศษ เห็นเจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าถ้ามีน้ำตาลทรายวางไว้นะเขาลากเป็นถุงๆไปกินเลย มีเท่าไหร่ซัดหมด
ทั้งหมดนะ
เขาเชื่องมากเลยนะเขาไม่เขาไม่ขู่ไม่โวยวายไม่อะไรนะขอแค่มีของให้เขากินเขาก็กิน
เป็นด้วยนะมาม่าครับ ไม่ต้องเดี๋ยว
มาหน้าเต็นท์น้องเขาเลยอะ
เห็นน้องที่ร้านอาหารบอกว่าบางทียกยกถังอาหารไปทั้งถังลงไปลากกินในป่าเลย ถ้าเขายกไหวเขายกลงไปเลยเขาไม่สนใจใครทั้งสิ้น
ตายละ
พูดยังไม่ทันขาดคำแล้วว่าเดี๋ยวหมีมาเดี๋ยวหมีมามา
น่ารัก
รู้สึกว่าเราคุ้มแล้วเนาะที่มาวันนี้เนาะได้เห็นหมีที่ไม่มีกรงอ่ะหมีธรรมชาติเนี่ยถึงไม่น่าเมื่อกี้เดินไปที่ร้านอาหารเขาบอกเห็นหมีไหมเห็นหมีไหม
อ้าวหมดแล้ว
เราก็เอ๊ะพูดทะลึ่งกับเราหรือเปล่ามาถึงเห็นหมีไหมเห็นหมีไหมเนี่ย
คือของเต็นท์นี้หมดแล้วอ่ะ
มาม่าหมด เปิดฝาเองด้วย
ฮะ
เปิดฝา
เขาเดินมาเปิดฝาเองเลย
ใช่น้องเขาบอก
คุณขนุนคุณขนุนอิ่มยัง
ไอ้ที่รถข้างๆนะ
อ่า
อืมอิ่มยัง
ใช่
อ้าวแย่แล้ว
เปิดแล้วก็ถังจะไม่เสียหาย
กินขนุน
แหม ถังเปิดเป็นถังจะเปิดไม่เป็นยังไงฝามาม่าเปิดเป็น มาม่าครับ
เพราะว่า
นี่บ้าน
ต้องเก็บให้เรียบเลย
ก็คุยกันอย่างนี้นะ
เรียบเรียบ
เขาฉลาดค่ะเมื่อวานเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าไปเปิดถังแก๊สเขาเล่นจนแก๊สจะหมดอ่ะ
โอ้โห
โอ้
เพราะว่าเขาทำกับข้าวไว้แล้วเขายังไม่ทันจะปิดวาล์วแก๊สอ่ะเธอเดินมาเปิดสักสุดแล้วเธอก็ยืนดูเหมือนกับว่า
แสบมาก
เมื่อไหร่จะหมดอะไรอย่างเงี้ย
แสบ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่กล้าเข้าไปปิดก็ก็ยืนดูเฉย
แสบมาก
สุดๆนะเขาอ่ะ
อ่ะหมดแล้ว
นี่เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนเขาจะพูดได้แล้วค่ะเนี่ย
พูดภาษาคนเลย
ใช่อีกหน่อยจะพูดภาษาคนนี่เป็นไงโอ้โหได้
ไม่ธรรมดา
ได้ยินเสียงไหม เอฟ ซี ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงกัดกัดถุงไหมโป๊ะเลย
อ่ะต่อ
เป็นไงล่ะนี่นี่นี่นะอ่ะฟังนะ
เต็นท์นี้ไม่มีของกินแล้ว
นี่โอ้โห
พรุ่งนี้หมดแล้ว
สามารถนำภาพและคลิปหลักฐานไปขอเบิกเงินจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ เรียกค่าเสียหาย อารมณ์อารมณ์ดีอยู่ใช่ไหมลูกหนูกำลังกำลังอร่อยหนูอารมณ์ดีอยู่ใช่ไหม อย่าอารมณ์เสียนะลูก
นี่นี่
เขาเก่งด้วยนะเขากินแต่อาหารเขาไม่กินพลาสติกด้วยนะ <laughs> เก่งจริง นี่หันมายิงฟันยิ้มยิ้มนิดนึงโอ้โห เลิศ
ไม่เชื่อนะไม่เชื่อบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นะ เอฟ ซี เขาเชื่องมากเลยอ่ะ เขาเหมือนแบบ กินเพลินในใจเขาคงคิด
ให้เขากินให้อิ่มไปเลย
เฮ้ยไม่เคยเห็นใครกินหนมเรามายืนดูกันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้จะอย่ามาอีกนอนหลับแล้วอย่ามา
เดี๋ยวลุกขึ้นไปวง
หรือเขาคราวหน้าอาจจะ request ว่าขอมาม่าที่หวานๆนะเผ็ดๆไม่ชอบกินไม่ได้
อะไรเขียนเขียนโน้ตไว้
อ่ารสต้มยำเผ็ดไปหน่อยขอหวานๆ ใส่น้ำมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับมา ถ่ายรูปกันแล้วก็มาเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นน้ำที่ไหลมาจากทางด้านบนครับแล้วก็ลงไปด้านล่างผ่านตรงนี้ไปเลยนะครับ ผมกำลังดักถ่ายพญากระรอกอยู่นะครับ น่าจะมาหาพวกมดพวกปลวกกินอยู่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็ระแวงอยู่ครับว่าคนจะเข้าใกล้เขาไหมครับ ตัวจะออกแบบสีดำๆนะครับ หลังจากที่เราถ่ายพญากระรอกเสร็จนะครับ เราก็ได้เดินทางกลับออกมานะครับ กลางทางเรามาเจอลิงหน้าแดงนะครับ จำนวนหลายตัวอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวขับรถก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมขับออกมามีลิงหน้าแดงตัวหนึ่งครับ เป็นลูกเล็กๆนะครับ ได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ ก็เดินขากระเพกอยู่นะครับ ถ้าใครพบเห็นก็ให้ระมัดระวังกันด้วยครับวันนี้ไว้แวนคงต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ